ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะผม บรรยากาศ งาน นะครับ ตอนนี้เรามาถึงงานแล้วแต่ว่า รถบงรถบัสนี่น่าจะเข้าไม่ได้เลยนะครับ ได้แต่เข้าได้แต่รถเวที อากาศหน้างานครับ โอ้พี่เงาะกำลังถ่ายคลิปครับ พี่น้องครับ โอ้อยู่อะ บอกเข้ามาหมู่หมู่ขึ้นนี่ไหม ไทยวัสดุนี่ เขาก็บกขามไปหรอวะ แมน พี่น้องครับ มาครับ เริ่มทยอยทยอยมาแล้วครับ โอ้ มาแล้วสองไอ้น้องครับ รถ วู้ วู้วู้ วู้ ไปโน่นไปโน่นเลย พี่แบงค์ ดีครับ เอานั่งคันนี้เหรอ ไปนะ อ่า พี่รถขั้ว เอออย่าลืมหาหมองได้ ข้างรถข้างข้างรถเจ้าก็ได้ อ้าวคอนเสิร์ตเงาะน้อยเพชรบ้านแพงครับสวัสดีครับพี่เงาะเราจับมือหน่อยครับ โอ้ผมให้กำลังใจครับ
ยินดีครับยินดีครับ
โอ้จักสองร้อยนะ
โอ้ย
เอาคือ
เท่าแน่
คือแดดแท้มื้อนี้
เอาพอมือมือขึ้นเท่ากับมาซื้ออีหยังอยู่นี่มันที่อยู่ไกลกันเนี่ย
เอามันก็ไกลเนาะป๊าดไปคือบ่เล่นเวทีนี่หรอวะ
เจ้า หรือวิธีไหนมันเดียวเลยดิ
เครื่องเสียง อู้ แดดคักเนาะ
ห่อนบ่พอ
ร้อนอ้าว รถเราต้องไปจอดนอกปั๊มพู้นแหล้ว ตอนนี้กำลัง ฮะ หยังเกาะ วัดหยังโอ้ บ่รู้แล้วต้องให้พ่อยุทธพู้นแหล้วประสานงาน ฮะ มันสิมากางเต็นท์จั่งใดเจ้าเบิ่งในแคปว่าซั้น
สิกลางได้อยู่บ่อีเมีย กลางพ่อสามเต็มเลยเดี๋ยวมาเดียว
บ่แล้วเนาะของเพิ่น
อันนี้ก็คือ
อืม
ขออนุญาตเพิ่นนั่งเลย
บ่ได้ดอก
นั่งก็นั่งที่นี่ได้นี่
ก็เลิศแล้วเนาะ ถามเพิ่นเบิ่งดู นั่งแต่งหน้าอยู่ได้บ่จ้า ถามเพิ่นเบิ่งดู เนาะคันนั่งแต่งหน้าได้สำบายเลย
มันก็สบายใจตัว
แต่ เพิ่นเพิ่นเล่นโอ้เพิ่นเล่น อันนี้เวทีกลาง
อันนี้เพิ่นเรียนคอนเสิร์ตเมื่อคืน
ถามเพิ่นเบิ่งดู เพิ่นอั่นเพิ่นสิให้นั่งแต่งหน้าได้บ่นี่
อ๋อเพิ่นสิเรียนมื้อนี้ เอาแล้วเฮาสิเรียนหม้องใด เรียนทางหน้าเพิ่น
นั่งนั่งได้ใช่ไหมนั่งแต่งหน้าได้โอ้โอ้ ผู้สาดนั่งแต่งหน้าเนาะ ขอบคุณมากครับผม
นั่งก็อีเข็มเด้อ
ฮะ
ก็อีเข็ม
อืม แจ๋วเลยน่ะ
พอนางใส่ว่า
โอ๊ยจะสิถามข้อยหยัง ข้อยนั่งมุมพู้นก็ได้แม่แม่โดม ข้อยนั่งมุมน่ะ เออ น่ะ โอเคเลย
อ๋อแสดงว่าอันนั้นเป็นสีกลางทางหน้า
เวทีก็ติดนี่แหม มันมีหม้องนั่งเดะ ใต้เวทีหลังเวทีนี่
อืม
ได้ที่นั่งแล้ว
ได้แล้ว อนุญาตแล้ว
โอ้ บ้านนั้นเขาก็มาไล่หนี
บ่นั่นเพิ่นอนุญาตมาแล้ว สามเนี่ย
เออ นี่ นี่ โอเคเลยนี่
เป็นแก๊สซื้อที่ไปบอกเนี่ย
เย็น
สวัสดีครับ
อยู่นี่ละหมดมื้อเรา คันเว คันเวทีบ่ออกเราจอดบ่ได้เดะ คันเอารถเข้ามาจอดใน ต้องรถจอดนอกอย่างเดียว โอ้ โอ้
เสียออกเพิ่นก็กางไว้หลายหัวแม่นหมองสิ
บ่พูดถึงว่า ถ้ารถเราเอามาจอดในจอดบ่ได้
จอดบ่ได้ดอกบ่มีหม้องจอด
อืม
แคบแคบแคบอืม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ละนอเลยล่ะ
อุ้ย เอาเนาะ เมื่อคืนนี่ผู้ใดเล่นเมื่อคืน เมื่อคืนใครใครมาครับเมื่อคืน อ๋อ
ยังไม่มีใครมาคืนนี้คืนแรก
โอ้คืนแรกว่ะ
ค่ะ
อ๋อ แพรวพราวก็จะมาเนาะ มีแพรวพราวไหม
ค่ะ
คืนแรก เอ้า วันนี้คนตึมหรือเปล่า ถ้า ถ้าถ้าฝนไม่ตกนะ
ถ้าฝนไม่ตก ไม่ดูแดดดูหน้าละ
อืม แดด แดด
แรกแต่เช้าเลย
โอ้ คืนนี้คืนแรก เซ็ตได้มองนั่งแล้วบ่ต้องกลาง เออทั้งเทิง
ข้างบนนั่งได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม
แต่เอาของขึ้นมาทานช่วยหนูเก็บด้วยนะหนูเก็บคนเดียวไม่ไหว
ฮะ โอ้ ได้ได้ เดี๋ยวจะบอกเขาให้เก็บทำความสะอาดด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม ที่นั่งนี่ก็ได้นี่เงาะ หาสาดมาปูไว้นี่ นี่ หาสาดมาปู สาดอยู่ไสสาดน่ะ รถบัสน่ะมันเข้าบ่ได้อยู่แล้วล่ะ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม